สวัสดีทุกท่านนะครับ คันนี้ก็เป็นรถใช้งานได้ราคาไม่แพงอีกคันหนึ่งนะครับ สภาพพร้อมใช้งาน คันนี้เป็น Mitsubishi lancer ท้ายเบ๊น Ck สอง คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ใช้น้ำมันล้วน เกียร์ออโต้เข้าได้ปกตินะครับ เครื่องยนต์เดิมๆนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน สามารถขับทางไกลได้ ภายในสะอาดนะครับ แจ่มๆ เบาะหนังดำ สภาพใหม่ๆ สวยๆ เงาๆ ไม่มีแตกขาด ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบ ใส่พวงมาลัยซิ่ง Defi สี่ตัว แอร์เย็น วิทยุ ซีดี ใช้งานได้ ตัวถังรถเดิมๆนะครับ ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยจมน้ำ สภาพสีมีริ้วรอยบ้างนะครับ ตามการใช้งาน ช่วงล่างดีไม่เหวี่ยงไม่สะบัด เอกสารพรบภาษีไม่ขาดนะครับ พร้อมโอน รถคันนี้ก็ตั้งราคาไว้ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ท่านสามารถไปดูรถกันได้ที่ปทุมธานี ลิงก์โปรไฟล์เบอร์โทรผู้ขายจะอยู่ที่ใต้คลิปนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ